ตัวนะครับ
อสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์ครับ
ครับ วันนี้เราก็ไปปล่อยมาเลย
ครับผม
ก็เปลี่ยนคู่ชก
ครับ
สรุปเปลี่ยนกี่คนเนี่ยของเราเนี่ย
5 คนครับ
<laughs> คนสรุปมาจบที่100 ปอนด์นะเคยเจอเขาไหม
ครับผม ยังไม่เคยนะครับ
เคยเห็นชกมาก่อนผ่านหน้าผ่านตาไหม
ก็ยังเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็เดี๋ยวรอดูติดตามบนเวทีเอา
ครับ เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ค่ายมวยกองทัพภาคที่ 3ครับ
ยังอยู่ที่เดิมนะ
ครับผมที่เดิม
ว่าผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ก็มีหลายคนนะครับมีนพเก้ามีอะไรมีเยอะครับ
ครับ เราเก็บตัวรวมๆกี่ไฟต์เอ้ยกี่วันแล้วก่อนหน้านี้
ก็ประมาณ2 อาทิตย์นะ
ครับ ก็ตามโควต้าพอดีเนาะล่าสุดชกที่ไหนมานะ
ก็ชกที่นี่เลยครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะครับผม
ชนะใครมานะ
ชนะเราชนะ จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ แต่ชนะมา
ชนะมา
วันนี้ก็ปล่อยๆเลย
ครับผม
อย่างนี้ก็ไม่มีหมด
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
24ครับ
คนจังหวัด
แม่ฮ่องสอนครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยประมาณก็61
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ก็มวยเดินหนึ่ง
ครับซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูง 100 เราชกมวยรวมๆประมาณ
65 ครับ ก็40
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่ครับผม
ครับขอบคุณครับเอาตัวหน่อย
สวัสดีครับผม100 ปอนด์ครับ
ครับ ก็ไฟนี้มาแทนแบบกระทันหันเลย
ครับผม
ตอนแรกเรามีรายการหรือยัง
ไม่มีครับ
ก็ซ้อมอยู่แล้ว ซ้อมที่ไหน
ซ้อมอยู่พัทยา
อยู่วิทยาค่ายอะไรครับ
ค่าย ซีฟูครับ
ครับ ก็อะไรนะอีโบ
ซีฟูครับ
ซีค่ายอะไรนะ
ซีฟู
ซีฟู
ซีฟู้มวยไทย
ซีฟูมวยไทย อ๋อผู้บังผู้ซ้อมมีเยอะไหม
พัทยา
มีเยอะ
มีใครมีพี่
มีฝรั่งมีพี่จ๋า
มีพังอ่ะเก็บตัวมาก่อนหน้านี้เราซ้อมเนี่ยเอาทำร่างกายมากี่วันละ
ซ้อมเรื่อยๆพี่
ซ้อมไปเรื่อยๆนะก็ไม่ได้เร่งอะไรก็มาแทนเลย
ยังไม่ได้เร่งอะไร ใช่ ใช่
นะ แล้วก็เราเคยเจอคู่ชกไหมอสูรน้อยเนี่ย
ไม่อะ
เคยเห็นเขาชกไหม
เคย
เคยอยู่นะ ก็เป็นไง ดูมาแล้วเขามีอะไรบ้าง
มีหมัดพี่เตะขา
ก็มีลูกบูนะพรุ่งนี้มาเก็บวางแผนไงดี
ใช่
เจอบูแบบปล่อยๆมาเลยอย่างนี้
<laughs> มาสู้ครับ
ก็ฝีมือเอา
ครับ
ล่าสุดเราชกที่ไหนเนี่ย
ชกอยู่อันนี้พี่
ชกที่เมืองกาญเนี่ย
ดอกที่เมืองกาญเป็นไง
ใช่
ชนะหรือแพ้
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนมา เอาเราอยู่ไหนแล้วครับ
อายุ24
คนจังหวัด
ศรีเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
63 64
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือ
แต่ซ้ายหรือขวาครับ
ทั้งสองครับ
สูง100
170ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
20 30กว่าไป
ฝากพี่น้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
ครับผมเต็มที่ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ